สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ พี่ได้ล้างกุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ กุ้งของเดนมาร์กเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ นี่กุ้งกำลังไข่นะคะนี่ กำลังไข่เนาะ พี่ไม่ได้ใส่ด่างเขียวนะคะ เพราะว่ากุ้งมันยังไม่ทันมาเยอะนะ ถ้าใส่ด่างเขียวไอ้กุ้งตัวน้อยนี่แหละ มันก็จะหลุดลงไปเนาะ หลุดลงไป แต่พี่ยังไม่ทันคัดนะคะตอนนี้ เพราะพี่จะเอาไว้ลวกกินกับส้มตำเฉยๆ เนาะ ไม่ได้เอามาทำก้อยหรือว่าทำกุ้งเต้นนะทุกคน เพราะว่าถ้าทำกุ้งเต้นนี่ตัวใหญ่ๆ ขนาดนี้นี่เห็นไหม เกือบเท่านิ้วก้อยพี่เลยเห็นไหม เราก็ไม่กล้าที่จะทำกุ้งเต้นกินนะคะ ก็นี่แหละค่ะ พี่ได้ไปหาเนาะ ก็สรุปก็คือ ได้ประมาณสัก 2-3 ขีดนี่แหละ ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าไปก็ไม่ได้ ตักก็ไม่ค่อยจะโดนนะ เพราะว่ามันซ่อนตัวนะ กุ้งซ่อนตัวอยู่ใต้หินนะคะ แล้วก็อากาศก็ไม่ร้อนพอนะ ที่กุ้งจะออกมาจากใต้หินเนาะ และพี่ก็ก้มลงไปตักก็ไม่ได้สักเท่าไหร่นะคะ ตักได้แค่นี้ค่ะทุกคนนะ ก็นี่ค่ะ มีแต่กุ้งตัวใหญ่เลยนี่ เกือบเท่านิ้วก้อยพี่เลยนะ ก็ไปตักได้สองสามครั้งเนาะ ก็มันก็หมดเลยนะ เพราะว่ามันก็ซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานนั่นนะ นี่ก็ทำให้เราตักไม่ได้ค่ะนะ และพี่ก็ได้ปูมาตัวหนึ่ง ก็ปูก็ปล่อยไปเลย เพราะว่าตัวเล็กมากนะ ปีนี้แสดงว่าปูมันมาแล้วนะ ก็เมื่อปีที่แล้วปูไม่มา เพราะว่าสกปรกเกินไปนะ ปูก็เลยไม่มา แต่นี่เห็นว่าตัวหนึ่งมาก็คงจะมาหลายตัว รอให้ถึงหน้าร้อนจริงๆ นะคะ ก็จะได้ตักปูอวด FC เนาะ ที่อยู่ทางเมืองไทยนะ แต่ปูบ้านเขานี่มัน เขาก็ไม่รู้จะกินตรงไหนมันนะ ปูนะ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรที่จะให้กินนะ มีแต่หน้าอกหน่อยเดียวเนาะ และฝรั่งเขาก็ไม่กินนะคะ ปูแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ ตกลงก็คือได้กุ้งแค่นี้เองค่ะนะ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ นะ มันกำลังตั้งท้องเกือบ ตั้งไข่เกือบไอ้นี่เลย เกือบหมดเลยนะ แต่ว่ากุ้งฝอยตัวเล็กนี่ก็ยังเล็กอยู่นี่ ตัวนี้ พวกนี้ นี่แหละ พวกนี้แหละที่พี่เอาด่างเขียวมาว่าจะคัดนะ จะคัดออกนะคะทุกคน ก็ถ้าคัดออกนี่ตัวใหญ่นี่เราก็จะเอาไว้ลวกกินกับส้มตำเนาะ หรือทำกุ้งหวานกุ้งอะไรก็ว่าไปนะนี่ แต่กุ้งเล็กๆ นี่ก็จะเอาไว้ทำกุ้งจ่อมนะ ทำกุ้งจ่อมหรือเอามาก็จะได้เต้นหรือว่าก้อยเนาะ ก้อยเนี่ย เพราะว่าก้อยนี่ก็ไม่เต้นแล้ว มันตายหมดแล้วนะ ก็เราต้องแช่แข็งนะคะทุกคน นี่ค่ะ FC นี่คือสดๆ ก็จะใสอย่างนี้เลยนะ อันนี้มันตายแล้วเพราะแดดร้อนมากเลย วันนี้ร้อน 28 องศาเลยนะ พี่นะต้องใส่หมวกอย่างปิดอย่างมิดเลยนะ กลัวแดดค่ะทุกคน โอเคค่ะ FC คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สรุปแล้วก็คือได้ประมาณ 2 ขีด ไม่ชั่ง เราขี้เกียจเอาตาชั่งมาชั่งค่ะนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย